Tukta Style สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะมาชวนทำกระทงจากอาหารปลากันอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมี อาหารปลาหลากสี พิมพ์วงกลมขนาด 7 นิ้ว ฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆและมีดคัตเตอร์ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำฐานกระทงกันก่อนนะคะ นำอาหารปลามาแตะน้ำเล็กน้อย แล้ววางเรียงต่อกันในแนวนอน เรียงจนเต็มพิมพ์เลยนะคะ เพื่อนๆอย่าแตะน้ำเยอะนะคะ เพราะจะทำให้อาหารปลาของเราละลายและยุบตัวได้ค่ะ พอชั้นที่1เสร็จแล้ว เรามาทำชั้นที่2ต่อค่ะ นำอาหารปลามาวางเรียงตรงแถวริมด้านนอก แถวเดียวนะคะ ไม่ต้องเรียงจนเต็มพิมพ์นะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำดอกไม้ตกแต่งตรงกลางกระทงกันค่ะ เริ่มจากเกสรก่อนนะ นำอาหารปลามาประกอบเป็นวงกลมทั้งหมด 3 ชั้นตามแบบในคลิปเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำกลีบดอกไม้กันต่อค่ะ นำอาหารปลามาหั่นครึ่งตามแนวยาว แล้วนำมาประกอบกับเกสรตามแบบในคลิปเลยนะคะ ในส่วนของกลีบดอกไม้ ตุ๊กตาจะประกอบสีละ2ชั้นค่ะ เวลาเพื่อนๆทำกระทงเสร็จแล้วนำไปผึ่งหรือตากแดดให้แห้ง เสร็จแล้วเก็บใส่ถุงปิดปากให้มิดชิด แค่นี้กระทงก็จะอยู่กับเราได้นานเลยค่ะ ดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดอกใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ นำส่วนล่างของดอกไม้แตะน้ำเล็กน้อย แล้วนำไปติดตรงกลางกระทงได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ตุ๊กตาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ